สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
เช้าวันนี้วันจันทร์ 26 มกราคมแล้ว ตื่นมาก็ต้องอ่านคมชัดลึกกันหน่อยนะครับ
อืม
พลิกไปที่หน้า 20นะครับ
มีอะไรฮะ
คอลัมน์กฤษณะทัวร์ยกล้อเช้าวันนี้
อ๋อ
นี่ครับส่งเสริมอารยสถาปัตย์ทั่วประเทศไทยก้าวไกลในเวทีโลกและประชาคมอาเซียน
ครับ
นี่แหละครับจะเป็นเรื่องอื่นใดไปซะไม่ได้นอกจากเรื่องของคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุด
อืม
เป็นการส่งสัญญาณไปทั่วไทยและทั่วโลกว่านับจากนี้ไป เราจะช่วยกันหยุดการละเมิดและลิดรอนสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคในสังคมประเทศไทยครับ
ครับ
นี่นะครับ ใครอยากจะอ่านรายละเอียดนะครับก็นอกจากในคมชัดลึกนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ www.udthailand.net ก็ได้
UD
ใช่ครับ
เออ
นี่ก็
ตัว U แล้วก็ตัว D เลยเหรอ
ตัว U แล้วก็ D ย่อมาจาก Universal Design นี่แหละครับ
อ๋อตัว U กับตัว D เลยนะฮะ
ใช่ครับนี่นะครับก็เราก็จะอัพข้อมูลนะครับ
อืม
ทุกวันทุกวันนะฮะโดยเฉพาะในยามเช้า
ครับ
แต่ว่า udthailand.net เนี่ยจะเป็นเรื่องเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับเรื่องของอารยสถาปัตย์
ครับ
ในแง่มุมต่างๆ ทั้งเรื่องนโยบายเรื่องข้อกฎหมายเรื่องข่าว เรื่องกิจกรรม อะไรต่างๆประมาณนี้นะครับคุณธีระครับก็ช่วยกันนะฮะส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าของพวกเราทุกๆคนนะครับคุณธีระครับ
อืมครับ ครับ
นี่ครับก็จะตอนนี้ก็จะเข้มข้นไปด้วยเรื่องของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนี่แหละครับ ผลพวงมิติต่างๆแง่มุมต่างๆแล้วก็ตลอดจนภาพกิจกรรมต่างๆนะครับ
อืม
ที่เรานำเสนอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากับความเติบโตก้าวหน้าในแง่ของการ ส่งเสริมและพัฒนาเรื่องสิทธิความเสมอภาค ล่าสุดเนี่ยก็มีสถาบันการเงินเริ่มคิกออฟกันแล้วครับ
ครับ
อย่างที่เรารายงานให้ทราบเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แห่งแรกก็คือที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่
อ๋อใช่
นะครับ ที่ย่านสุขุมวิทนานานะครับโดยประธานกรรมการคนปัจจุบันคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์เนี่ยก็ร่วมกับคณะผู้บริหารของธนาคารกรุงไทย ร่วมกันวางนโยบายแล้วก็ลงมือปฏิบัติ โดยเอาสำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นตึกเก่ากว่า 30 ปีเนี่ยเป็นจุดคิกออฟก่อนเลยนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนก็มีแต่บันไดนะฮะมีแต่ขั้นต่างๆเต็มไปหมดก็ไม่เป็นไรครับในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้เราก็ร่วมกันแก้ไขปรับปรุงครับ
ครับ ครับ
ธนาคารกรุงไทยก็เป็นสถาบันการเงินแห่งแรกนะครับที่ ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราจากนี้ไปครับ
นี่นะเป็นต้นแบบแล้วก็จะขยายไปอีกทุกสาขาของธนาคารกรุงไทย
กว่า 1,300 สาขาเช่นเดียวกับสถานีบริการน้ำมันของปตท.
อืม
สาขาประมาณกันละครับ 1,300 กว่าสาขาเขาจะทยอยปรับปรุงพัฒนาเรื่องอารยสถาปัตย์ทุกสาขาทั่วประเทศไทย
อืม
นี่นะครับห้องน้ำทางลาดที่จอดรถนี่สาวกรุงไทยเสื้อสีฟ้าสดใส เนี่ยฮะเห็นความรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้าจากเนี่ยการลงมือทำของภาคส่วนต่างๆเนี่ยเห็นแล้วก็ชื่นใจครับ
อืม
จากนี้ไปเนี่ยคนที่นั่งวีลแชร์ ผู้สูงอายุตำรวจทหารผ่านศึกผู้พิการผู้ป่วยพักฟื้นต่างๆแม้แต่เด็กเล็กหรือคนตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะไปใช้บริการธนาคารได้สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
เพราะมีต้นแบบแล้วนะ
ใช่ต้นแบบแล้วเนี่ย
มีต้นแบบที่สำนักงานใหญ่
อันนี้ที่เข้าไปไกลกว่าปกติเนี่ยนะครับเหมือนที่ศาลปกครองพิพากษาเนี่ย
เออ ครับ
เขาสร้างก่อนกฎหมายบังคับใช้นะครับเรื่องอารยสถาปัตย์
อ๋อเหรอ
แต่เขาไม่ยอมอยู่ภายใต้ความ เอายังไงอ่ะจะเรียกว่าความล้าหลังสมัยก่อนนะครับ
เออ
เขาก็มาปรับปรุงใหม่
เออ
ทั้งที่ถ้าเขาจะบอกว่ากฎหมายตอนสร้างไม่เลยบังคับใช้ก็อ้างได้ครับ แต่เขาไม่ยอมปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปครับ
อืม
นี่ฮะขอบพระคุณครับผู้บริหารทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านหนึ่งครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะคุณชัยณรงค์นะครับ
ครับ
จะพูดถึงเรื่องของทิศทางการปรับปรุงพัฒนาอารยสถาปัตย์ในส่วนของ ธนาคารกรุงไทยจากนี้ไปอย่างไรนะครับ
อ่า
เชิญครับ
สำหรับกรุงไทยเองเรามีวิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับว่าเรามีส่วน ที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับสังคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพของเราเองเราก็ต้องปรับปรุงสถานที่ ที่ให้ ความเท่าเทียมกับผู้ใช้บริการ ในทุกๆด้านนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงสถานที่ที่เป็นทางลาดชันที่เราจะเห็นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงพื้นที่ที่จะใช้ประโยชน์ signage นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใช้บริการอื่นๆที่สามารถจะได้เข้ามาถึงกรุงไทยแล้วก็ใช้บริการได้ง่ายสะดวกตอนนี้เนี่ยถ้าเรียนตรงๆก็คือว่ามีประมาณเกือบ200 จุดจาก200 สาขานะครับในทั่วประเทศเราที่เราให้มีสามารถที่มาให้ service ให้กับผู้บริการที่มี disability เหล่านี้ได้นะครับรวมถึงคน
อ๋อครับ
ผู้สูงอายุสูงวัยต่างๆเราก็มีบริการ มาถึงที่ตัวลูกค้าได้เลยนะครับ
หลักเกณฑ์ในการเลือกสาขาเนี่ยเราพิจารณาจากตรงไหนบ้างครับในการทำอารยสถาปัตย์เนี่ยครับ
เริ่มแรกเราคงต้องดูตัวอาคารแล้วก็ความเป็นไปได้ของตัวอาคารก่อนนะครับอย่างอาคารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราคงทำอะไรมากไม่ได้แต่อาคารที่เป็นของธนาคารเองเลยเนี่ยเราก็คงจะดูเรื่องของทางขึ้นทางลง
อืม
มาเนี่ยครับผู้ช่วยชัยณรงค์นะฮะคนรุ่นใหม่นักบริหารของแบงก์กรุงไทยนะครับ
นี่
อีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่จะเป็นกำลังสำคัญในวันนั้นก็เข็นพาผมสำรวจดูฮะว่า before ก่อนจะไปสู่ Smart Banking นะฮะที่ทุกคนเข้าถึงได้ใช้บริการได้สะดวกปลอดภัยเป็นยังไงในห้องน้ำที่คับแคบไงโครงสร้างเดิมนะฮะ
อืม
30 กว่าปี
อ๋อแล้วนี้เปลี่ยนได้ไหมหรือว่าไปสร้างอีกจุดหนึ่ง
ก็ กำลังจะ ประชุมกับทีมสถาปนิกอยู่ว่าจะทุบ2ห้องเป็นห้องเดียวหรือจะย้ายมาอยู่ข้างล่างหรือไปอยู่บางชั้นที่มันมีพื้นที่กว้างกว่านี้
เออ
อย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ทางลาดแหมเมื่อสักครู่ผู้ช่วยบอกว่าทางลาดชันที่เอาเฉพาะทางลาดพอครับทางชันไม่เอานะครับ
<laughs> ชันขึ้นไม่ได้
<laughs> ใช่คือหลักการทำทางลาดมาตรฐานสากลในโลกเนี่ยนะครับ
เออ
มีอยู่4อย่าง 1ต้องไม่ชัน
เออ
2ต้องไม่แคบ 3ต้องไม่ลื่นเพราะอย่าเกิดอันตรายฮะ
ไม่สี่
4คือต้องไม่เอาไปหลบไว้อยู่ด้านหลัง
ต้องไม่ชันต้องไม่แคบต้องไม่ลื่นต้องไม่หลบอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับพอไปหลบอยู่ด้านหลังเนี่ยตอนนี้ตึกอาคารหลายที่ที่สร้างตามกฎหมายใหม่เนี่ยมีทางลาดนะครับแต่ไปหลบอยู่ด้านหลัง
อืม
ปัญหาเกิดขึ้นยังไงครับนี่เดือนมีนาเดือนมะรืนนี่นะครับรถเมล์ชานต่ำเกือบ500คันจะมาวิ่งให้บริการในกรุงเทพ
ครับ
รถไฟฟ้า BTS จะต้องติดลิฟต์ติดทางลาดภายใน1ปีตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดให้กทมกับ
ครับ
BTS เนี่ยไปทำร่วมกันไปหาวิธีทำให้ได้ภายใน1ปี
อืม
ทีนี้เมื่อเดินทางขนส่งมวลชนสะดวกปลอดภัยทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศแล้วลงป้ายลงสถานีได้ปุ๊บเข้าตึกไม่ได้ครับ เพราะตึกเจอแต่บันไดอยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อ เออ
เป็นการออกแบบสมัยโบราณไงครับ
ครับ
ก็ไม่แปลกแต่ว่าก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือปรับปรุงแก้ไขพัฒนา
อืมอืม
ซึ่งแห่งแรกสถาบันการเงินนี่ฮะเนี่ยแบงก์กรุงไทยก็เหมือนกันเห็นไหมฮะมีแต่บันไดข้างหน้า เราไปดูนะครับนี่จะให้ปรับเป็นทางลาดเป็นดีไซน์สวยงามโชว์ยุโรปโชว์อเมริกาโชว์ญี่ปุ่นได้เลย
ครับ
แล้วก็จะไปประสานกับกทมนี่ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ท่านรองชุมพลนะครับนี่ฮะฝ่ายโยธาจะหาวิธีทำทางลาดเชื่อมกับสะพานลอยกทมได้ยังไง
อืมอืม
เห็นไหมฮะต้องไปเป็นแพ็กเกจประเทศไทยนะครับ
ครับ
ทุกฝ่ายร่วมแรงแข็งขันช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่วันนั้นก็ไปกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยตอนนี้เนี่ยคุณธีระคุณผู้ชมครับเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยได้ถูกยกระดับเป็นความสำคัญจำเป็นขององค์กรธุรกิจ โดยการประสานสอดคล้องกับองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืมอืม
ซึ่งคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานกรุงไทยเป็นประธานอยู่ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยโดยดร.ขวัญฤดีโชติชนาทวีวงศ์เนี่ยนะครับก็เป็นผอ.ก็มาจับมือกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสไปร่วมกลุ่มอภิปรายย่อยเขา ที่โรงไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งแถวๆแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจัดหัวข้อ Smart Banking สู่การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน
ครับ
เขาก็เชิญตัวแทนธนาคารอย่างวันศุกร์ที่ผมไปเจอเนี่ยตัวแทนธนาคารกรุงไทยเอ้ยโทษทีกรุงไทยด้วยครับกรุงศรีแล้วก็กสิกรไทยท่านเนี่ยครับดร.อดิตหลายชูไทยนะครับ
อืม
รองกรรมการผู้จัดการผู้ช่วยคุณปั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเป็นเลขานุการของธนาคารด้วยนะครับ
อ๋อกสิกรนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยนอกจากกรุงไทยที่น่าชื่นใจเนี่ยธนาคารกสิกรไทยที่ขึ้นหน้าจอยไหมฮะที่รองกรรมการผู้จัดการเขาไป present เมื่อวันศุกร์เนี่ยผมไปร่วมอภิปรายด้วยนะครับ
เออเออ
เขาก็นำเสนอเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาอารยสถาปัตย์ของกสิกรไทยแล้วครับ
ครับ
เข้าสู่แผนทิศทางนโยบายของธนาคารแล้วครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของความเติบโตก้าวหน้าของประเทศไทยในส่วนของธุรกิจสถาบันการเงิน
อืม
ผมเข้าใจว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยมีความพัฒนาเติบโตก้าวหน้าทางด้านของความสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมเรื่องอารยสถาปัตย์ในหลายๆภาคส่วน ทั้งระบบขนส่งมวลชนเรามีรถไฟฟ้า BTS ที่ต้องทำตามกฎหมายบังคับนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องมี รถเมล์ชานต่ำของขสมกกระทรวงคมนาคม
อา
และเรามีแล้วคือรถแท็กซี่วีลแชร์ของกทมผู้ว่าสุขุมพันธ์เริ่มมาแล้ว30 คัน
ครับ
จะบวกอีก70 คันในอนาคตอันใกล้นี้อย่างนี้เป็นต้น
เป็น100 คัน
ถูกต้องครับและปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่สถาบันการเงินจะมีการพัฒนาอารยสถาปัตย์อย่างใหญ่หลวงมโหฬาร
อืม อืม
เช่นเดียวกับปั๊มปตท.ซึ่งดร.ไพรินทร์ได้เริ่มต้นไว้แล้วตั้งแต่คิกออฟปีที่แล้ว
ครับ
1,300 กว่าสาขาทั่วไทยครับ
โอ้โฮ
แล้วก็โตโยต้าเห็นไหมฮะโอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เออๆ
ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของประเทศไทย ในยุคสมัยของพวกเราครับ
ครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ